สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็ เบิร์ดเสกนะครับจะมานะครับ แชร์นะครับแชร์ประสบการณ์นะครับกับสมาร์ทนะครับ สมาร์ทร้อยสิบรุ่นคลัตช์มือนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับ สมาชิกท่านอื่นนะครับ วันนี้พักเรื่องเกษตรมาวันหนึ่งนะครับมาเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจากร้านของเก่านะครับ สภาพ นะสภาพมานะครับบอกว่า ไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติด นะครับน้ำมันไม่ลงนะครับน้ำมันไม่ลงเนาะ อพอมาถึงนะครับก็ แก้ไขนะครับผมตรวจเช็คนะครับ โดยที่คนเก่าเนี่ยพอน้ำมันไม่ลงเนี่ยครับเขาก็ ไม่ใช้เลยนะครับเขาเอา ไอ้สายน้ำมันเนี่ยไปต่อจากขวดใช้นะครับผม สาเหตุก็คือก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมัน ก๊อกก๊อกน้ำมันเสียนะครับก๊อกน้ำมันเสียตอนนี้ก็ ซื้อก๊อกน้ำมันมาเปลี่ยนนะครับ อ พอซื้อก๊อกน้ำมันมาเปลี่ยนนะครับก็ลองสตาร์ทลองสตาร์ทดูนะครับก็สตาร์ท สตาร์ทติดนะครับผมขับได้นะขับได้ปกตินะครับผมแต่ขับได้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ขับได้อยู่แป๊บหนึ่งมีอาการนะครับมีอาการ สตาร์ทยากนะครับสตาร์ทยากไม่ติดสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยากนะครับ ถึงติดก็กว่าจะติดได้ก็นานนะครับพอติดพอสตาร์ทติดได้นะครับก็เร่งนะครับเร่ง เร่งแบบนี้นะครับเร่งจน เร่งจนสุดแล้วนะครับแต่ว่า เครื่องยนต์มันไม่ไม่เร่งตามนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ดับนะครับมันก็ ไม่เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นมือนะครับประมาณนั้นนะครับผม ครับ เร่งยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ก็ มาไล่หาสาเหตุนะครับผมก็ ไปเปลี่ยนหัวเทียนมานะมันจริงก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับผมก็มารู้ที่หลังมันไม่เกี่ยวนะคาบูนะครับไปไล่ที่คาบูนะคาบูเสียไหม นะครับก็ไล่ล้างมาสองสามรอบนะครับก็ไม่หายนะครับ อ๋อ พอไม่หายเนี่ยตรงนี้เนี่ย เดิมที แบตตัวนี้เป็นเป็นแบต ลูกเก่านะครับแบตลูกเก่าที่เสียไปแล้วนะครับตัวนี้ผมแกะออกแล้วอันนี้เป็นแบตลูกใหม่เนาะ นะครับก็เพิ่งมารู้ว่ารถตัวนี้นะครับถ้ามันไม่มีแบตเนี่ยนะครับมันจะสตาร์ท ติดยากหรือไม่ก็ไม่ติดเลยนะครับ อืม กรณีกรณีที่ที่เราสตาร์ทติดณตอนนั้นที่ว่ามันเป็นแบตแบตตัวเดิมเป็นแบตที่เสียแล้วนะครับมันมันสตาร์ท สตาร์ทยากมากแต่พอติดก็เร่งไม่ขึ้นนะครับอืม ก็ ตรงนี้ก็เลยซื้อแบตมาเปลี่ยนนะครับ อ่าซื้อแบตมาเปลี่ยน พอซื้อแบตมาเปลี่ยนปุ๊บ ก็ ยังไม่หายนะครับสตาร์ทติดยากนะครับติดแล้ว ยังวอดอยู่เหมือนเดิมนะครับติดแล้วยังวอดอยู่เหมือนเดิม นะครับก็เลย เอ่อ เอา สายครับต่อสาย เอ่อต่อสายออกจากคอยนะครับ อันนี้จะมองคอยอันนี้คอยตัวใหม่นะครับ ปกติเป็นคอยตัวเก่านะครับ ก็เอาสายมาต่อตรงนี้นะครับคิดว่าสายสายขาดไหมนะครับเอาไปจิ้มดูจิ้มตรงขั้วบวกนะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับก็ระบบไฟนะครับตัวคาบูอะไรก็ไล่แล้วล้างแล้วนะครับก็เลยไปซื้อคอยชาร์จมานะครับ ซื้อชอยคอยชาร์จมาเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับผมนะพอเปลี่ยนคอยชาร์จนะครับผมเปลี่ยนคอยชาร์จ นะครับแล้วก็ ลองสตาร์ทนะครับผมลองสตาร์ทดูนะครับทีแรก ทีแรกจะลองดูว่าถ้า ถ้ารถเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยมันจะสตาร์ท ได้ไหมนะครับเห็นเขาบอกเป็นระบบอะไร ดี ซี ซี ดี ไอ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยถอดแบตเตอรี่ตัวนี้ออกนะครับถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ลองสตาร์ทดูโดยที่ใช้คอยตัวใหม่ นะครับ ก็ สตาร์ท ติดยากเหมือนเดิมนะครับพอติดแล้วก็ เร่งไม่ค่อยจะขึ้นนะครับเร่งไม่ขึ้นเลยอาการเหมือนเดิมเร่งก็ยัง รอบไม่เร่งตามนะครับผมก็เลย ลองเอาแบตมาใส่นะครับลองเอาแบตมาใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลองสตาร์ทดูนะครับปรากฏว่า เครื่องเดินได้ปกตินะครับผมบิดเร่งได้ปกตินะครับ ก็ สรุปโดยรวมก็คือว่านะครับ อาการที่ เร่ง นะครับเร่งแล้วนะครับเร่งแล้ว ไม่ขึ้นตามมือไม่บิดตามมือนะครับผมพอปล่อยคันเร่งก็ดับนะครับ สตาร์ทติดยากนะครับคือเป็นอาการที่ หนึ่งนะครับถ้าคอยชาร์จไม่เสีย นะครับเนี่ย ถ้าคอยชาร์จตัวนี้ไม่เสีย นะครับก็ สายอาจจะขาดในนะครับสายอาจขาดในนะครับแต่ถ้าแต่ถ้า คอยชาร์จไม่เสียนะครับสายไม่ขาดในนะครับก็เป็นที่แบตนะครับ ที่แบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตตัวนี้ไม่มีไฟนะครับแบตตัวนี้ไม่มีไฟก็เร่ง ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าคอยชาร์จเสียนะครับเมื่อคอยชาร์จเสียไม่มีชาร์จไม่มีไฟชาร์จเข้าแบตนะครับ ก็ พอมันมันไม่ไม่มีไฟชาร์จเข้าแบตพอช่วงที่แบตมันยังยังมีไฟมันก็ อาจเร่งขึ้นได้นะครับแต่พอเมื่อเมื่อแบตแบตเนี่ยมันหมดไฟนะครับมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ ครับ สรุปก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทติดขี่ได้ปกตินะครับ ตอนนี้กำลังไล่ระบบไฟ ไฟส่องสว่างนะครับ โอเค ก็ไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ พอดี ขี้เกียจถอดออกนะครับ ก็ก็ขออธิบาย ตามรูปภาพเลยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สำหรับ สเมส หนึ่งร้อยสิบนะครับ คลัตช์มือนะครับ สวัสดีครับ